สวัสดีค่ะน้องๆ คลิปนี้นะคะเป็นคลิปที่สองเนาะ เป็นคลิปต่อจากเรื่องโลกและการเปลี่ยนแปลง สำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูเรื่องโลกและการเปลี่ยนแปลงสามารถย้อนคลิปนะคะ ไปดูอีกคลิปหนึ่งได้เนาะ คนสอนคนเดียวกันคือพี่ปุ่นคนเดิมนะคะ ถ้าใครอยากจะได้ชีทสรุปเนาะที่พี่จะสอนเนี่ย น้องๆก็สามารถไปดูได้ที่ ไอ จี นะคะ แอคเคาท์ชื่อว่า one four four underscore helpmepls เนาะ ก็ทำตามกติกาที่พี่ๆแอดมินเขากำหนดไว้ให้เนาะ และน้องก็จะได้ไฟล์มาฟรีๆเลย โอเค เอาล่ะ คลิปนี้ก็เกี่ยวกับเรื่องดินเนาะ ก่อนอื่นเลยก่อนเรื่องดินเนี่ย ก็ต้องรู้เกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติก่อน ทรัพยากรธรรมชาติคืออะไร มันก็คือสิ่งมีชีวิตหรือว่าสิ่งไม่มีชีวิตที่เกิดเองตามธรรมชาติ พี่ว่าคำนี้น้องรู้อยู่แล้วนะ ทรัพยากรธรรมชาติก็จะแบ่งเป็นสองส่วน ทรัพยากรธรรมชาติที่สิ้นเปลืองกับหมุนเวียน ที่สิ้นเปลืองเนี่ยก็คือทรัพยากรธรรมชาติที่ใช้แล้วหมดไป ไม่สามารถสร้างขึ้นมาทดแทนส่วนที่หมดไปได้ หรือว่าอาจจะต้องใช้เวลานานในการให้มันเกิดขึ้นใหม่ เช่น ปิโตรเลียม ซากดึกดำบรรพ์ แร่ธาตุ เป็นต้น สอง หมุนเวียน หมุนเวียนก็คือทรัพยากรธรรมชาติที่ใช้หมุนเวียนได้ตลอดเวลาและเกิดขึ้นได้เอง หรือว่าเราเนี่ยก็สามารถสร้างขึ้นมาใหม่ได้ เช่น ดิน หิน ทราย เป็นต้น ต่อไป ดิน ดินคืออะไร ดินคือเทหวัตถุตามธรรมชาติที่เกิดจากการสลายตัวของหิน และธาตุต่างๆ และผสมของอินผสมกับอินทรีย์สารเนาะ กระบวนการเกิดดินอันเนี้ย อันไหนที่พี่ทำเป็นเครื่องหมายดาวไว้อะ ก็คืออยากให้น้องจำให้ได้เนาะ ทำความเข้าใจให้ได้ อันนี้พี่ก็เน้นนะ กระบวนการเกิดดิน อันนี้ที่น้องต้องจำคำให้ได้อะมีสองคำที่พี่อยากให้น้องจำให้ได้คือฮิวมัสกับวัตถุต้นกำเนิดดินว่ามันคืออะไร มันมีความสำคัญอย่างไรนะ กระบวนการเกิดดินหนึ่งก็คือหินและแร่ น้องจำนะ หินและแร่คือสารอนินทรีย์ ส่วนซากพืชซากสัตว์ก็คือเป็นสารอินทรีย์นะคะ ขั้นตอนแรกของการเกิด หนึ่ง สารอนินทรีย์เนี่ยเกิดการผุพังโดยที่จะอาศัยปัจจัยทางกายภาพ เช่นรากพืชเป็นต้น ทำให้เกิดเป็นวัตถุต้นกำเนิดดิน สอง ซากพืชซากสัตว์เนาะ หรือสารอินทรีย์ จำให้ได้นะคะ เกิดจากการย่อยสลายโดยอาศัยสารอินทรีย์ได้แก่พวกเห็ดรา ซึ่งทำให้เกิดฮิวมัส จำนะ ฮิวมัส วัตถุต้นกำเนิดดินคืออะไรจำไม่ได้นะคะ สุดท้าย วัตถุต้นกำเนิดดินเนี่ย ก็จะมารวมกับฮิวมัส โดยอาศัยสิ่งมีชีวิตที่อยู่ใต้ดิน ทำให้เกิดเป็นดินนะคะ ปัจจัยที่ควบคุมการกำเนิดดินและลักษณะดิน หนึ่ง ลักษณะภูมิอากาศ สอง ภูมิประเทศ สาม วัตถุต้นกำเนิดดิน สี่ สิ่งมีชีวิตในดิน ห้า ระยะเวลา อันนี้พี่ไม่เน้นมากไปนะคะ อ่ะ หน้าเนี้ยเน้นเลยล่ะ ทำเข้าใจให้ได้นะ องค์ประกอบของดิน องค์ประกอบของดินนะ หนึ่ง อนินทรียสาร จะมีทั้งหมด สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อนินทรียสารเนี่ยก็ได้แก่พวกแร่ธาตุที่เกิดจากการสลายของหินและแร่เนาะ เช่นคาร์บอนไฮโดรเจน ออกซิเจน เป็นต้น แร่ธาตุเหล่านี้มันก็จะจำเป็นต่อการเจริญเติบโตของพืช แล้วก็มีปริมาณในดินน่ะที่แตกต่างกันไป ต่อไป อินทรียสาร ห้าเปอร์เซ็นต์ อินทรียสารคืออะไร เอ้ย อินทรียสารได้แก่อะไรบ้าง ได้แก่สิ่งมีชีวิตที่เน่าเปื่อยผุพังจมอยู่ใต้ดิน ซึ่งพวกเนี้ยมันก็จะมีลักษณะทำให้ดินเนี่ยร่วนซุย แล้วก็เพิ่มสารอินทรีย์ให้แก่ดินอีก สาม น้ำ น้ำก็มี ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่ากับอากาศ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน น้ำเนี่ยก็จะแทรกอยู่ตามช่องว่างระหว่างเม็ดดิน ซึ่งน้ำในดินเนี่ยได้จากน้ำฝน หรือว่าพวกน้ำที่รดใต้ต้นไม้เป็นต้นนะ น้ำในดินเนี่ยก็จะช่วยละลายแร่ธาตุต่างๆ ให้เป็นสารละลายเพื่อช่วยให้รากพืชเนี่ยดูดไปใช้ได้ต่อไป อากาศที่พี่พูดไปเมื่อกี้มี ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็จะแทรกอยู่ระหว่างช่องดินทำให้ดินน่ะโปร่งแล้วก็มีรูพรุน อันต่อไป อืม อันนี้ อันนี้พี่ว่าแบบน้องๆหลายคนเนี่ย ก็อาจจะสับสนเนาะว่ามันคืออะไร ก็มาฟังกันเถอะว่ามันคืออะไรนะ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของชั้นของดินและ รูปภาพที่เราแปะเนี่ย เนี่ยรูปภาพเนี่ย เป็นชั้นของดินนะคะ ชั้นแรกเลย ชั้น O ชั้น O ชั้น O นะคะ หรือที่เราเรียกว่า ชั้นอินทรีย์วัตถุ มันเนี่ยเป็นชั้นที่มีต้นไม้ปกคลุม มีเศษใบไม้กิ่งไม้ผุพังทับถมอยู่ ทำให้พื้นดินเนี่ยมีความชุ่มชื้น เกิดจากเกิดการย่อยสลายของซากพืชซากสัตว์ได้ดี แล้วก็ทำให้ผิวดินน่ะมีฮิวมัสอยู่มาก พวกน้องยังจำได้ใช่ไหมว่าฮิวมัสคืออะไร ฮิวมัส พี่ย้ำอีกรอบหนึ่งนะ เพราะอยากให้น้องจำคำนี้ให้ได้จริงๆอะ ฮิวมัสอะ ฮิวมัสคืออินทรียสารที่เกิดจากการทับถมของซากพืชซากสัตว์ พี่ก็เขียนโน้ตไว้ให้ตรงนี้แล้วเนาะ ซึ่งชั้นเนี้ยดินจะมีความอุดมสมบูรณ์เหมาะกับการเจริญเติบโตของพืช ก็คือชั้นนี้เป็นชั้นที่หน้าดินที่เราเห็นกันตามแบบปัจจุบันที่เราเห็นกันปกติอ่ะเนี่ยมันก็จะมีต้นไม้อย่างนี้เอออย่างเงี้ย ต่อไปชั้น A ชั้น A เราเรียกอีกชื่อว่าดินชั้นบนเนาะ ชั้นบนเนี่ย ก็ยังคงมีพวกอินทรีย์วัตถุแล้วก็มีกิจกรรมของสิ่งมีชีวิตจำนวนมากประกอบไปด้วยพวกเนื้อดินที่หยาบโดยที่ดินชั้นเนี่ยก็จะมีการซึมซะ ซึมชะนะคะเธอค่ะ โดยน้ำจากผิวดินเนี่ยจะนำพาอนุภาคดินที่ขนาดละเอียดเนี่ย ไหลผ่านลงไปสู่ชั้นล่างต่อไป ชั้น A ชั้น A อยู่นี่นะ นี่นี่ นี่นะคะ ชั้น A หรือว่าดินชั้นบน ต่อไปชั้น B หรือดินชั้นล่าง เป็นชั้นที่สะสมตะกอนและแร่ที่มีองค์ประกอบของพวกเหล็กอลูมิเนียม คาร์บอเนต ซิลิก้าต่างๆ โดยที่สารเหล่านี้ส่วนมากจะถูกชะละลายลงมาจากดินชั้นบน ดินชั้นบน หรือดินชั้น หรือดินชั้น A นะ ทำให้ดินอ่ะมีเนื้อแน่น ความชื้นสูง แล้วก็มีจุดประสีส้มแดงกระจายอยู่ เนี่ย จุดประสีส้มแดงกระจายอยู่ก็จำนะ จำชั้น B ต่อไปชั้น C ชั้น C ดิน ยังเกิดไม่สมบูรณ์ พบหินผุพัง แล้วก็เศษหินที่แตกหักรองรับอยู่ใต้พื้นนั้น ชั้น C เราใช้ อีกชื่อหนึ่งว่าชั้นหินผุ นะ สุดท้ายชั้น R หรือชั้นหินต้นกำเนิด เป็นชั้นหินแข็งหรือหินดาน ซึ่งยังไม่ผุพังและ ยังไม่สลายตัว เห็นปะน้องๆดูรูปก็น่าจะรู้แล้วล่ะ ว่ามันแบบ แข็งจริงๆ อ่ะจำให้ได้นะคะ ต่อไป สมบัติของดิน เรื่องแรกเลยสีของดิน ถ้าดินน่ะมีสีแบบดำน้ำตาลเข้มอ่ะแสดงว่าอุดมสมบูรณ์มาก แล้วก็หินต้นกำเนิดอ่ะมี แร่ที่มีสีเข้มแล้วก็มีแร่แมงกานีสสูงต่อไปสีเหลืองปนน้ำตาลก็คืออุดมสมบูรณ์ต่ำค่ะพวกออกซิเจนฟอสฟอรัสเนาะสีขาวหรือเทาอ่อนเป็นหินที่มีแร่สีจางมีการสะสมปูนยิปซัมเกลือต่างๆอุดมสมบูรณ์ก็ต่ำอยู่ดี สีเหลืองหรือแดง ผุพังสลายตัวแล้วก็ผ่านการชะล้างมานานแสนนานอุดมสมบูรณ์ก็ต่ำเช่นเดิม ห้าสีมีจุดประสีส้มแดง น้องจำได้เปล่าว่าชั้นอะไร ชั้นนี้ B หรือที่เราเรียกว่าดินชั้นล่าง มีน้ำแช่ขังสลับภาพสลับสภาพที่ดินแห้ง เกิดจากออกไซด์ของเหล็กหรือที่เราเรียกว่าสนิมเหล็กนั่นแหละ ความเป็นกรดเบสของดิน อันนี้พี่อยากให้น้องรู้วิธีการแก้ไขก็พอเนาะว่าแก้ไขดินที่มันแบบว่าต่างๆเนี่ยยังไงบ้าง ดินเปรี้ยว เกิดจากอะไร มีอินทรีย์วัตถุมาก ใช้ปุ๋ยเคมีนาน แก้ไขยังไง ใช้น้ำชำระล้างความเป็นกรดเลย หรือไม่ก็เติมปูนขาว อันนี้พี่ว่าน้องรู้ ดินเค็ม เกิดจากเกลือที่ละลายในสารละลายดินเนี่ยมีปริมาณมากเกินไป น้ำทะเลท่วมถึงเยอะเกินไปอีก ซึ่งแก้ไขโดยการที่เราใช้น้ำชะล้างเกลือในดิน เติมยิปซัม เมื่อกี้ดินเปรี้ยว ปูนขาว ดินเค็ม ยิปซัม จำนะ ต่อไปดินพรุ ดินพรุ เกิดจากการที่พื้นที่มีน้ำขัง หรือเป็นดินที่แบบเปรี้ยวมาก เปรี้ยวจัดอะ แก้ไขยังไง ใช้น้ำชำระล้าง น้องจะเห็นว่าแทบทุกอันอะใช้น้ำ ใช้น้ำหมดเลย ใช้น้ำหมดเลย ใช่ไหม ใช้น้ำ ใช้น้ำ ส่วนต่อไปดินจืด คือดินที่มีแร่ธาตุหรือสารอาหารไม่เพียงพอต่อความต้องการ มันก็จะทำให้พืชเนี่ยไม่เจริญเติบโต แก้ไข เติมปุ๋ย หรือสารอาหารบำรุงดิน ต่อไปเรื่องความเสื่อมโทรมเนื่องจากการพังทลายและก็การสูญเสียหน้าดิน สาเหตุจากธรรมชาติ พวกฝนและลมภัยธรรมชาติ สาเหตุจากมนุษย์ตัดไม้ทำลายป่า ขุดถมที่ดินเหมืองแร่ โอเค ต่อไปเรื่องนี้อนุรักษ์ทรัพยากรดิน อันนี้พี่แบบ อยากให้น้องจำพวกวัตถุประสงค์ของการปลูกปลูกพืชพวกแบบคลุมดินสลับเป็นแถบแนวระดับบันไดแล้วก็บังลม เนาะ อยากให้น้องรู้ว่าวัตถุประสงค์ของอันนี้คืออะไร หนึ่ง การอนุรักษ์ดินใช่ไหม ก็จะมีการปลูกคลุมดิน ก็คือเป็นการปลูกพืชที่ช่วยคลุมดินหรือหรือยึดเกาะหน้าดินไว้ จุดประสงค์ก็คือเพื่อยึดหน้าดินป้องกันการชำระล้างและรักษาความชื้น สอง นะ สลับเป็นสลับเป็นแถบ คือการปลูกพืชต่างชนิดบนพื้นที่เดียวกันขวางความชันของพื้นที่หรือตามแนวระดับเป็นแถบๆ จุดประสงค์ก็คือเพื่อลดการชะล้างพังทลายหน้าดินและช่วยรักษาความชื้น สาม ตามแนวระดับ คือการไถพรวน ปลูกและเก็บเกี่ยวพืช ขนานไปตามแนวระดับ ขวางความลาดชันของพื้นที่ จุดประสงค์เพื่ออะไร เพื่อรักษาความชุ่มชื้นเหมือนกัน ควบคุมการไหลของน้ำ แล้วก็ลดการชัน ลดการพังทลายของหน้าดิน ต่อไป ขั้นบันได ปลูกไปขั้นบันไดอ่ะ คือการปรับพื้นที่ลาดชันหรือเชิงเขาเนี่ย ให้เป็นขั้นบันไดลดหลั่นไปตามระดับความลาด จุดประสงค์เพื่ออะไร เพื่อลดการไหลบ่าของน้ำ เก็บ เก็บกักน้ำและแร่ธาตุไว้ในการเกษตร ปลูกพืชบังลม คือการปลูกพืชไม้ยืนต้นเนี่ย เป็นแนวขวางตามทิศทางลมเนาะในแปลงพืช จุดประสงค์เพื่ออะไร ช่วยลดการโค่นล้มของพืช ลดการระเหยของน้ำ ป้องกันการชำระหน้าดินเช่นเดิม นะ อันนี้ก็คือพี่ขอให้น้องจำเรื่องการอนุรักษ์ทรัพยากรดินด้านวัตถุประสงค์ให้ได้แล้วกันนะ หน้าสุดท้ายแล้วทุกคน แล้วก็เดี๋ยวเราก็ไปตะลุยโจทย์กัน การควบคุมการไหลของน้ำในแหล่งน้ำก็คือ เช่นการที่เราสร้างกำแพงกั้นตามริมฝั่งน้ำเนาะเพื่อป้องกันการพังทลายของตลิ่ง หรือว่าการสร้างแนวกำแพงหรือปักหลักไม้เนาะ เพื่อบังคับทิศทางการไหลของน้ำโดยไม่ให้ก่อปัญหาการพังทลายของดินตามนา ต่อไปเราพูดเรื่องการไถพรวนเชิงอนุรักษ์กันดีกว่า การไถพรวน การไถพรวนเชิงอนุรักษ์เนี่ย ทำได้โดย การไถพรวนน้อยครั้ง ไถดินไม่ให้แตกร่วนมากเกินไป ไถดินให้เป็นร่องลึกมากกว่าร่องกว้าง การป้องกันอันเนี้ยที่สำคัญนะที่อยากให้น้องจำให้ได้ก็คือคำว่า ไม่ทำไร่เลื่อนลอย อันเนี้ยเป็นอันที่แบบ ปีพี่ก็คือออกคำนี้นี่แหละ ไม่ทำเลื่อนลอย อืม จำให้ได้นะจ๊ะ แล้วก็การไม่ปลูกพืชที่ใช้อาหารพืชมากเกินไป หรือพืชทำลายดิน ไม่ควรนะ แล้วก็การปรับปรุงดินที่ ที่เมื่อกี้พี่พูดไปแล้ว พวกเกี่ยวกับดินเปรี้ยวดินพุต่างๆ น้องก็ ถ้าจำไม่ได้น้องก็ย้อนกลับ กรอไปก็ได้นะจ๊ะ หรือว่าจะอ่านจากชีตสรุปก็ได้ ต่อไปเราพูดเกี่ยวกับการแก้ปัญหาการขาดแคลนพื้นที่เพื่อที่อยู่อาศัยและก็ประกอบอาชีพกัน หนึ่งก็คือ เราใช้ระบบวนเกษตร วนเกษตรคืออะไร คือการจัดสรรพื้นที่ป่าที่มันเสื่อมโทรมเนี่ยให้คนเนี่ยเข้ามาอยู่อาศัยแทน เพื่ออะไร เพื่อจะช่วย ลดการปัญหาบุกรุกป่า แล้วก็เป็นการอยู่ร่วมกันของพื้นที่ป่ากับการเกษตรด้วย เออ อันนี้ดีนะ น้องจำคำว่าวนเกษตรไป พี่ เดี๋ยวพี่กาดาวให้ จำจ้า แล้วก็พัฒนาพื้นที่เนี่ยให้ใช้ประโยชน์ได้มากขึ้น อันเนี้ยหน้าเนี้ยน่าจะถ่ายอันนี้ง่าย พี่ว่าน้องๆฟังรอบเดียวเข้าใจเนาะ แล้วก็การวางแผนการใช้ที่ดินให้เหมาะสม ก็เช่นการแบ่งเขตการใช้ที่ดินให้เหมาะสมนั่นแหละนะ จบ อันนี้คือจบเนื้อหาเรื่องดินแล้วง่ายมากทุกคนเนาะ พี่ว่านี้น้องแบบเข้าใจแน่นอน ก็ เดี๋ยวไปดูแบบฝึกหัดกันต่อดีกว่า นะ เข้าสู่ part สุดท้ายของคลิปนี้แล้วจริงๆนะทุกคนสู้ๆนะ fighting นะ แบบฝึกหัดนะ ข้อแรกเลยก็จะเกี่ยวกับกระบวนการการเกิดดิน หินและแร่ที่เป็นสารอนินทรีย์เนี่ยเกิดการผุพัง โดยอาศัย ปัจจัยทางกายภาพ เช่น เช่นอะไรเอ่ย เช่น รากพืช ทำให้เกิดเป็น วัตถุต้นกำเนิดดิน นี่พี่อย่าอย่าลืมนะน้อง น้องต้องจำคำให้ได้นะว่าวัตถุต้นกำเนิดดินเนี่ยคืออะไร แล้วก็ฮิวมัสคืออะไร ต่อไปกระบวนการต่อไปก็คือซากพืชซากสัตว์ที่เป็นสารอินทรีย์เนี่ยเกิดการ เกิดการย่อยสลาย โดยอาศัยอะไรเอ่ย อาศัย สารอินทรีย์ เช่น เห็ด รา เป็นต้น ยังมีอย่างอื่นอยู่นะ นี่ก็มีอย่างอื่น ทำให้เกิด ฮิวมัส จำไม่ได้นะจ๊ะ สุดท้าย อะไรรวมกับอะไร ก็คือวัตถุต้นกำเนิดดิน รวมกับ ฮิวมัส โดยอาศัย พี่ย่อนะ สมวช ก็คือสิ่งมีชีวิต ใต้ดิน ทำให้เกิดเป็นอะไร ทำให้เกิดเป็นตามชื่อเรื่องเลยดิน ต่อไปองค์ประกอบดิน อะไรเอ่ยที่มี สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และได้แก่พวกธาตุที่เกิดจากการสลายของหินและแร่ อะไรเอ่ย อะไรเอ่ย สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อนินทรียสาร ต่อไป ห้าเปอร์เซ็นต์ ได้แก่พวกสิ่งมีชีวิตเน่าเปื่อยผุพังจมอยู่ใต้ดิน แล้วก็ช่วยให้ดินมีลักษณะร่วนซุย อินทรีย์สาร ต่อไป ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แทรกอยู่ตามระหว่างช่องว่างของเม็ดดิน น้ำ ต่อไปสุดท้าย เป็นพวกแบบว่าแก๊สแทรกอยู่ตามช่องว่างระหว่างดิน ทำให้ดินเนี่ยมีรูพรุน อากาศนั่นเอง อันนี้เป็นคือที่พี่คัดโจทย์มาเนี่ย ก็คือที่พี่จำได้ว่ามันออกสอบนะ แล้วก็อยากให้น้องจำ ชั้นใดพบฮิวมัสมากที่สุด ชั้นใดเอ่ย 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 ชั้น โอ้ sorry ทำไมนะ ชั้น O หรือชั้นอินทรียวัสอินทรีย์วัตถุนะ ชั้น O ชั้น O นี่ ชั้นที่พี่ว่าตอนแรกอะว่าชั้นเนี้ยมันจะมีต้นไม้ เป็นชั้นที่แบบว่าเราเห็นแบบทั่วไปหน้าดิน ชั้นใดเป็นชั้นหินแข็งต้นกำเนิด ที่ยังไม่มีการผุพังและสลายตัว อันนี้ชั้นอะไร ชั้นอะไร ชั้นอะไรเอ่ย ชั้นอะไรเอ่ย ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด อ่า นั่นเอง หรือที่เราเรียกว่าชั้นหินต้นกำเนิด ต่อไป อันนี้เน้นนะ ชั้นใดเป็นชั้นที่มีจุดประสีส้มแดงกระจายอยู่ ชั้น B คือข้อสอบอะอาจจะไม่ได้ออกตรงๆนะ ไม่ได้ออกแบบไม่ได้ให้ตรงนี้มาว่าเป็นชั้น O ชั้น A อะไรไม่ได้ให้มานะ อาจจะปิดตรงเนี้ย ปิดตรงนี้ทั้งหมดเลย ปิดตรงนี้ทั้งหมด แล้วก็ถามว่านี่ชั้นอะไร แล้วก็ถามว่าชั้นใดพบฮิวมัสอยู่มากที่สุด แล้วน้องก็ตอบ สมมติข้อสอบไม่ให้มา น้องก็ต้องตอบว่าชั้น O ชั้นบนสุดตรงนี้ อืม เป็นต้น ต่อไปเรื่องความเป็นกรดเบสของดิน ดินเปรี้ยวแก้ไขอย่างไร พี่ขอซูมนะ ดินเปรี้ยวแก้ไขยังไง เราจะใช้น้ำชะล้างความเป็นกรด หรือเติมปูนขาว ส่วนดินเค็มที่ไม่ถ้าไม่ใช่ปูนขาวคืออะไร ก็คือ ยิปซัม เติมยิปซัม แล้วก็น้ำเหมือนกันชำระให้ดินเนี่ยชำระเกลือในดิน ขอโทษที ไปต่อ ต่อไปหน้าสุดท้ายแล้ว สู้ๆ หน้าสุดท้ายแล้ว การปลูกพืชสลับเป็นแถบ มีลักษณะอย่างไร ก็คือจะเป็นการปลูกพืช พี่ย่อๆนะ ปลูกพืชชนิดเดียวกันขอโทษทีพี่เขียนผิด <laughs> นะชนิดเดียวกันอะไรเนี่ย ปลูกพืชต่างชนิด บนพื้นที่ พื้นที่พอทอนะ พอทอพื้นที่เดียวกัน ปลูกพืชพื้นที่เดียวกัน ขวาง ความชัน ของพื้นที่ นี่พี่ย่อขั้นสุดเลย หรือว่าแบบตามแนวระดับเป็นแถบๆนั่นแหละ ซึ่งจุดประสงค์ จุดประสงค์ก็เพื่อ ลด ลดการชะล้างนั่นเอง ลดการชะล้างพังทลาย ของดิน แล้วก็รักษา ความชื้น ชื้น ต่อไปปลูกแบบขั้นบันได คืออะไร ลักษณะยังไง มันจะเป็นการปรับพื้นที่ลาดชัน หรือเชิงเขาอ่ะ ให้เป็นขั้นบันได ขออภัยนะ ขั้นบันได โอ้โห ลายมือแบบ อืม นะ ตามสภาพ โดยที่แต่ละขั้นเนี่ย ก็จะมีความลึก อาจจะแบบ หนึ่งเมตร อะไรเงี้ย จุดประสงค์เพื่ออะไร จุดประสงค์ก็เพื่อลดการชะล้าง ลดการพังทลาย ของดิน ของดิน แล้วก็เก็บน้ำ เก็บน้ำบวกแร่ธาตุ ไว้ในการเกษตร ข้อสุดท้ายและของคลิปที่พี่จะมาสอนสำหรับกลางภาคเนี่ย วิธีป้องกัน การสูญเสียในท่านพินมีอะไรบ้าง อันที่พี่บอกเน้นย้ำเลยคืออะไร ไม่ทำไร่เลื่อนลอย การปรับปรุงดินที่พี่พูดไปในคลิปเนาะ พวกแก้ไขดินเปรี้ยว อ่ะ จำได้เปล่า แก้ไขดินเปรี้ยวทำไง ใส่ปูนขาว แล้วดินเค็มอ่ะ ยิปซัมไง เออ จำให้ได้นะ ปรับปรุงดิน แล้วก็ การปลูกพืชหมุนเวียน พืชหมุนเวียนคืออะไร พืชหมุนเวียนจำได้เปล่า คือการปลูกพืช สองชนิด หรือว่ามากกว่านั้นในพื้นที่เดียวกัน โดยที่เราปลูกไม่พร้อมกันนะ แต่ส่วนใหญ่อะเราจะมีพืชที่เป็นตระกูลถั่วมาหมุนเวียนร่วมด้วย เพื่อลดจำนวนศัตรูพืช แล้วก็ลดการขาดธาตุอาหารพืชนั่นเอง โอเค นี่ก็คือเป็นเนื้อหาทั้งหมดแล้วของกลางภาคที่พี่สรุปไว้ในคลิปนะ พี่หวังว่าน้องทุกคนนะจะทำข้อสอบได้ ให้ได้เกรดสี่ได้คะแนนเยอะๆนะ พี่เชื่อว่าเนี่ยถ้าน้องอ่ะฟังคลิปอ่ะ หรือน้องอ่านชีทสรุปเนี่ย ที่พี่ๆทุกคนนะในห้องหนึ่งสี่สี่เนี่ยตั้งใจทำเนี่ย พี่เชื่อว่าน้องทำข้อสอบได้แน่นอน เพราะว่าพวกพี่มีประสบการณ์ในการสอบม.สอง มาแล้วไง แล้วพี่พวกพี่คือเอาจำพวกข้อสอบได้อยู่ พี่ก็เอามาในนี้ เพื่อให้น้องเนี่ย ได้รับความรู้มากที่สุดเท่าที่พวกพี่จะทำได้ เอาล่ะ คลิปเนี้ย พี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ ถ้าน้องๆอยากได้ชีทหรือว่าน้องมีคำถามที่แบบ ไม่เข้าใจที่พี่พูดส่วนไหนอะหรือมีคำถามส่วนอื่นเนาะ หรือว่าถ้าน้องอยากจะได้ชีทสรุปวิชาอังกฤษและเลขอีก น้องก็มาติดตามอย่าลืมติดตามใน ไอ จี หนึ่งสี่สี่ underscore helpmepls นะ นี่คือจะมีครบเลยทั้งเลขอังกฤษวิทยาศาสตร์ของทุกมเลยม หนึ่ง ม สอง ม สาม มีคลิปให้ด้วยนะ มีคลิปสอนโดยที่พวกพี่นะตั้งใจทำกันมากเลย ถ้าน้องเนี่ยแบบ สงสัยก็อย่าลืมนะ ทัก ดี เอ็ม มาได้เลย แต่ถ้าน้องไม่มีข้อสงสัยพี่ก็ยินดีที่ได้รู้จักน้องๆ แล้วก็ยินดีที่ได้มีโอกาสสอนน้องๆในคลิปนี้นะ หวังว่าจะได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับการสอบกลางภาคที่จะถึงนะคะ สู้ๆค่ะน้องๆ ไว้เจอกัน บ๊ายบาย